หลังนี้เนี่ยมูลค่ากว่าห้าร้อยล้าน
สวนก็คือแบบเลยบานไปเลยเพราะให้เขาจัด
เท่าไหร่
สิบ
จริงมาก
สวนสิบล้าน
อุ้ย
เกอร์สปริงเกอร์ล้านหนึ่ง
ฮะ
รั้วบ้านห้าล้านชายบานเพราะว่าซินแส
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเพราะซินแสอันนี้แรงเลย
อัดอั้นมากนะเขาดูอัดอั้นกับซินแสแล้วก็ผู้รับเหมานะ
แรงเลย ซินแสบอกว่าไม่ได้ห้องน้ำไว้หน้าบ้านไม่ได้
แต่สร้างไปแล้ว
แต่สร้างไปแล้ว
แล้วตอนแรกใครบอกให้สร้าง
ซินแส
อ้าว
อ้าวยังไง
ซินแส วาย ทู เค มาเนี่ย
ปลูกไว้เท่าไหร่ตรงนู้นห้องน้ำ
โอ้โหประมาณแบบห้าล้าน
ห้องน้ำห้าล้านน้ำเหี้ยเลยห้าล้าน
ใช่
อ่ะนี่กูยังไม่ถึงห้องเลยเนี่ยบ้านไกลเป็นกิโลเนี่ยเดินทีนึงเนี่ย
ประสบการณ์ครั้งนี้จะทำให้เราไม่บานปลายไหมกับหลังหน้า
เราต้องดูแลซินแสกับผู้รับเหมาอะเราต้องตรวจสอบอันนี้ต้องตรวจสอบ
ไอ้ฟอยไม่มา
ยังไม่มาเลยพี่เผือก
เหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวเปิดไปก่อนต้องรอเกรงใจเจ้าของบ้านเขาด้วยสวัสดีครับนี่คือรายการเคหสถานบานปลายนะครับเห็นผมนั่งชิลอยู่แบบนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของ ซี อี โอ ท่านหนึ่ง <laughs> ได้ยินคำว่า ซี อี โอ เนี่ยการันตีได้แล้วว่าหลังนี้บานปลายแน่นอนแต่บานปลายแค่บ้านนะครับแต่เส้นผมของผมไม่แตกปลายแน่ๆเรางงเลยเพราะอะไรเพราะผมใช้นี่ครับ Go Hair เอา มามา tie-in กันดีกว่ามานี่คือ Go Hair Extra Milk Treatment ครับเป็นครีมนวดผมที่ทำให้ผมนุ่มลื่นสลวยมีน้ำหนัก จัดทรงง่ายครับ
ไม่ว่าจะเป็นผมพันกัน ผมแห้งเสียผมชี้ฟู
ผมมันเลวผมมันชั่วหรือผมไม่มีน้ำหนักเจอ Go Hair อันนี้เข้าไปช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ดูนุ่มลื่นขึ้นได้แบบแน่นอนรู้สึกเห็นผลได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ด้วยเนื้อครีมนี่หอมมากไม่เหนียวเหนอะหนะเลยครับขวดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นมากกว่าครีมนวดผมนะครับใช้เป็นครีมอบไอน้ำก็ได้
ผสมสีไว้โกรกผมก็ได้ ใช้ชโลมผมก่อนดัดก็ได้ ก่อนยืดก็ได้
จะรู้สึกว่าผมไม่แห้งเสียหลังทำเคมีครับใช่ไหมครับคุณโต๊ด
ใช่ครับพี่เผือก
<laughs> มาตั้งแต่เมื่อไหร่สวัสดีครับคุณโต๊ดครับ
สวัสดีครับพี่เผือกครับใช่คืออย่างที่พี่เผือกบอกเลยสีน้ำเงินเนี่ยใช้จริงๆโต๊ดมีทีมที่ไปสำรวจร้านทำผมแบบทั่วประเทศประมาณ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะมีขวดน้ำเงินของ
ครับ
Go Hair
หลายคนเขาก็ซื้อแล้วก็พกไปร้านทำผมก็มีใช่ไหมฮะถือติดมือไปผมว่ามันต้องมีผลิตภัณฑ์อื่นของ
ก็มีใช่ใช่
Go Hair ที่ยอดเยี่ยมมากๆอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอย่าง
อ่ะแนะนำหน่อย
ขวดเขียวนี่เลยนะฮะ Go Hair เขียวหรือว่า Go Hair Silky สาหร่ายทะเลนะครับตัวนี้
นี่
original สุดๆตัวแรกเลยเปิดบริษัทด้วยตัวนี้เลยครับจนเราขายมา
อันนี้คือตัวแรกเลยป่ะ
ยี่สิบ ปี หรือว่าในตลาดเนี่ยบางคนเขาเรียกง่ายๆว่า Go Hair เขียว วิธีใช้ง่ายมากพี่เผือกคือถ้าผมเสร็จใช่ไหมผมหมาดๆแล้วก็บีบตัวนี้เนี่ยเนื้อเนื้อเป็นอย่างนี้
อืม อ่า อ่า ปึ๊บ อ่าสีเขียวเลย
สีเขียวเลยแล้วเราก็อย่างนี้ไม่ต้องล้างออก
อ่าอ่า คือสโลมเลยเหรอ
ชโลมไปเลยเนี่ย
ผมแห้งๆก็ได้ผมมันหมาดก็ได้
ผมแห้งใช่ผมมาใส่ไปได้เลยก่อนไดป้องกันความร้อนจากไดที่หนีบที่ม้วนอย่างเงี้ยพี่เผือกหรือถ้าผมแห้งๆระหว่างวันก็ใส่ได้เนี่ยผมใส่แล้วขยำขยำอย่างนี้เลยนี่
อันนี้มาจากมาจากอะไรอ่ะ
มันเป็นส่วนผสมของสาหร่ายทะเล ที่บำรุงผมแห้งเสียแตกปลายนะครับทำให้ผมนุ่มสลวยเงางามมีน้ำหนักจัดทรงง่าย
อ่าอ่าอ่า ช่วยบำรุงผมก็ได้ช่วยปกป้องผมเสียก็ได้ขวดมันใหญ่นี่เท่าไหร่ฮะขวดนี้
ขวดนี้เนี่ยถ้าไปซื้อตามร้านทำผมพอขายอยู่ทั่วประเทศ
อ่าอ่าขายปลีกอะไรอย่างนี้
ราคาอยู่หลักสองประมาณสองร้อยแล้วแต่ร้านค้าบางร้านก็บวกลบนิดหน่อยอย่างถ้าผู้ชายใช้หรือผู้หญิงผมสั้นเนี่ยใช้ได้แบบหกเดือนขึ้นนะถ้าใช้ทุกวันด้วยนะ
อ่าอ่า อ่ะครึ่งปียาวๆก็หาซื้อได้ตามอ่ะอย่างร้านทำผมทั่วไป
ใช่ ใช่ร้านทำผมทั่วไปร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วประเทศ
อ่า
ร้านเครื่องสำอางซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ
แล้วก็เห็นว่าตอนนี้ทาง Go Hair นี่มีแบบซองด้วยเหรอครับ
ใช่ครับมีแบบซอง
ใช่ไหมฮะ
ยี่สิบมิลลิลิตร เอาไว้พกพา
ไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยเผื่อไม่อยากแบบว่าพกคงพกขวดหรืออยากลองใช้ก็สามารถซื้อได้แบบซองนะครับที่
ไปต่างจังหวัด ใช่ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะฮะไปแค่สาขาเดียวก็เจอไม่ต้องไปทุกสาขา
รับรองว่า very good แน่ๆแต่ย้ำมาว่าระวังของเลียนแบบนะครับ
ของลอกเลียนแบบเยอะมากเปิดมาสองปีแรกเนี่ยแบรนด์ที่ทำก๊อปอ่ะยี่สิบกว่าแบรนด์
หรอ
ยี่สิบกว่ายี่ห้อแล้วปัจจุบันก็
คือเราเป็น Go Hair เขาเป็นอะไรเว้นแฮร์กอนแฮร์หรือคำแฮร์
ใช่เขามีโกแคร์มีอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงไหมเนี่ยมี Go Care ด้วยเหรอ
โลโก้เหมือนกันเป๊ะ
สแลชเหมือนกันเป๊ะ
อ้าวถ้างั้นดูดีๆนะนี่นะ Go Hair Original เขียนกันชัดๆไปเลย
ใช่ครับ ใช่อ่านดีๆมีปั๊มนูนที่ฝานะครับ
มีปั๊มนูนที่ฝาด้วยย้ำนะครับของจริงเรื่องเส้นผมต้อง Go Hair Original เท่านั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอแล้วผมผมยี่เหรอผมแค่นี้
นี่เท่านี้พอแล้วใช้นิดเดียวไปได้เลยนี่แบบขยำขยำผมนุ่มผมเงาเลย
เอาละครับตอนนี้ผมผมผมก็นุ่มสลวยนะครับสู้กับเจ้าของบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกับฟรอยหน้าบ้านเราจะทำเป็นยังไม่เจอกับคุณโต๊ดใช่ไหมไปพวกเราผมสวยแล้วพร้อม
เปิดแบบ วาย ทู เค อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยคุณเผือก
ดูดีๆนี่ดูดีๆ
อะไรเฮ้ย อ๋อรู้ละ งอกมึงเต็มเลยพี่เนี่ยพอลูก
ไม่ไม่ไม่ผลิตภัณฑ์เขาเป็นเรื่องของความนุ่มไม่ได้เรื่องสี
ลูก เอา เอาเหรอ ผมเราเริ่มงอกต้องไปโกรกซะหน่อยละ
แต่ยังนุ่มสลวยอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยแต่ผมดูผมดูเบาบางดูสวยงามมากเลยอ่ะ
โอ้โหขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วใส่เสื้อสีเขียวอย่างนี้ อ่ะอย่าบอกนะว่า
<laughs> ใช่ Go Hair ไง
นี
และตอน่นี้เรายืนอยู่บริเวณ
โทษนะโทษนะ
ฮะ
งานแรกของปีแน่นอน หน้าม้าโอ้โหหน้าม้า
นี่คือบ้านของ ซี อี โอ
ซี อี โอ
Go Hair หลังนี้เนี่ยมูลค่ากว่าห้าร้อยล้านเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเส้นผมมาเนี่ยเป็นยี่สิบปีแต่หลังนี้เพิ่งมาได้ห้าปี
คุณแม่เนี่ยเริ่มจากเป็นเจ้าของธุรกิจซาลอน
ใช่
คือทำอะไรไม่เป็นเลยนะ
นี่แหละวันนี้
แต่ว่าลงทุนไปก่อนแล้วก็เปิดร้านซาลอนจนวันนี้ยี่สิบปีครับ ผู้หญิงคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาได้มีบ้านหลังนี้
โอ้โหแม่งดึงดึงเข้าคนคนคนอีกแล้ว
พร้อมกับครอบครัวที่อบอุ่น นี่คือความเป็นไปได้
นะ
คุณอย่าเพิ่งท้อครับ
ครับ
เมื่อหลังชนกำแพงคุณต้องก้าวไปข้างหน้า นี่ครับคือบ้านของ Go Hair ห้าร้อยล้าน
หย่อมนี้ลงหงอกเนี่ยมันไม่มีอยู่หย่อมนึงอะเป็นอะไรอะ
ไม่ใช่ ใช่โดนต่อต่อยแล้วมันเป็นหย่อม
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเนี่ยมันโดนต่อต่อยเนี่ยมันมีอยู่หย่อมเดียวเว้ย
ใช่ใช่ เนี่ยต่อต่อยต่อต่อยเออ ใช่ Go Hair นี่คุณจะทำแบบว่าที่กกกกผมด้วยนะฮะที่กกผมให้เราสองคน
น่าจะมีนะงั้นเดี๋ยวถามเขาเลยดีกว่า
โกแฮร์
โกแฮ โกแฮเข้ามาเลย
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นี่คือคุณ
คุณโต๊ด
น้อง
อะไร
ให้เขาออกเสียง
โต๊ดหนึ่งโต๊ดหนึ่ง
อันนี้กวนตีนหรือว่า
จริงจริงจริงๆชื่อโต๊ดเนี่ย
คือเขามีอะไรกะลันนะ
นอนเนงกะลัน
มีนอนเองกะลันด้วย
คือตัวอักษรมันไม่ลงเลข
อ่าเลขไม่ไม่มูไม่มู
แล้วจะเติมนอนเนงกะลัน
เฮ้ยมึงมึงไอ้ต้นอะไร
ไอ้ครีเอทีฟผมเนี่ยมันให้ข้อมูลหลังๆผมไม่ค่อยเชื่อความน่าเชื่อถือมันลดต่ำลงมากเขาบอกว่าสวนเนี่ย
อือฮึ
ใช้คนออกแบบของสวนนงนุชหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาทำให้จริงเหรอ
จริงคืออย่างนี้ไม่ใช่คนออกแบบเจ้าของเจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของสวนนงนุชมาอย่างนี้แล้วช่วยออกแบบให้พอเราสร้างบ้านสามวันได้อย่างนี้เลยสามวันเสร็จ
จริงมั้ยเนี่ย ฮะ
พื้นที่กี่ไร่อะคุณโต้น
ประมาณสี่ไร่กว่า
สามวันในพื้นที่สี่ไร่
สี่ไร่จบเลยเหรอ
สี่ไร่กว่าเออสี่ไร่จบแล้วคือเจ้าของมาเนี่ยคุณโต้งใช่เขาออกแบบอย่างนี้นะต้นไม้จะวางตรงไหนเขาใช้เท้าลากทรายคนสวนเนี่ยปักตามเลย
ปักปักปักไล่ไปเรื่อย
สวนก็คือแบบเลยบานไปเลยเพราะให้เขาจัด
เท่าไหร่
สิบสิบ
จริงมาก
สวนสิบล้าน
สวนสิบล้าน
อุ้ยคือไร่หนึ่งตกประมาณล้านหนึ่งผมว่าโอเคนะแล้วระดับสวนนงนุชด้วย
ม้านี่นับไหม
มาไม่นับมาไม่นับเอ้ยมาจริงๆของบ้านบิวกิน
ฮะ
ลุงเขาทำม้าไงทำแบบทองแดง
อ๋อเหรอ
พีพีบิวกินนะนะ
ใช่พีพีบิวกิน
แล้วนี่ก็คือร้านร้าน
ร้านของคุณลุงน่าจะคุณลุงบิวกิน
บิวกินเลยเหรอเท่าไหร่ม้าตัวนี้
ม้าตรงนี้จำไม่ได้เพราะว่าตอนแรกมันจะเป็นสองตัวที่อยู่บนบนหลังบนนู้น
ไอ้ไอ้ม้าเปกัสซัส
หน้าประตูใหญ่
หน้าประตูแล้วมันมาแล้วมันเล็กไปก็เลยต้องให้คุณลุงแบบช่วยหล่อขึ้นมาให้หน่อย
อ่า ทำตัวใหญ่
มาอีกหนึ่ง
อ๋อ
ใช่น่าจะแบบแบบ
ตีเท่าไหร่จำได้ไหม
ล้านมั้งล้านบวกแล้วล้านบวกลบ
ตัวเดียวล้านกว่ามันเป็นทองเหลืองไง
ทองเออใช่
ที่เขาว่ากันว่ามีม้ามีอะไรอยู่หน้าบ้านแล้วจะรวยไม่ใช่ต้องรวยก่อนถึงจะมีม้าได้ใช่ไหมล่ะ
ก็จริงเนาะ มีสปริงเกอร์ด้วยใช่ไหมเห็นว่าที่บ้านอ่ะ
ใช่บานสปริงเกอร์สปริงเกอร์ล้านหนึ่ง
ฮะสปริงเกอร์บ้าบออะไรล้านหนึ่ง
ไม่ใช่เพราะต้นไม้มันเยอะไงสปริงเกอร์มันก็เป็นระบบน้ำที่แบบคอยรดให้
คือมันต้องอยู่ทั่วไปเลยถูกป่ะ
อยู่ทั่วแบบรอบบ้านอย่างเงี้ยรอบบ้านทั้งหน้าบ้านตรงนอกรั้วก็มี
ครับ
ข้างในก็มี
อ๋อคือเราไม่ต้องเอาสายยางไม่ต้องเอาสายยางรถ
โอ้โหถ้าพี่รถสายยางรถวันหนึ่งก็ไม่จบอ่ะสี่ไร่อ่ะ
จริงป่ะ
คือผมว่ามันประหยัดเวลานะการมีสปริงเกอร์เนี่ย
ใช่ประหยัดประหยัดเวลา
แล้วก็ตั้งเป็น timer ได้
ใช่
แล้วส่วนตัวเราเคยได้มีแบบ feel แบบมาเดินชมสวนที่เราสร้างไหม
เข้าบ้านมาขึ้นแบบขึ้นเลย
ขึ้นห้องเลย
ร้อน
โอเค
อันนี้คือมันเป็นแบบหลังเดียวในในหมู่บ้านคือหมายถึงว่าเป็นที่ดินแปลงเดียวแล้วก็
เป็นที่ดินเปล่าแล้วก็สร้างใช่ครับสร้างก็แบบใช้เวลาสี่ปีประมาณเนี้ย
ที่ดินเปล่าเหรอ
สร้างสี่ปีออกจากบ้านไซส์ใหญ่ขนาดนี้
สร้างสี่ปี รั้วบ้านห้าล้านประมาณ
รั้วที่รอบบ้านทั้งหมด
รั้วที่รอบบ้านเนี่ยห้าล้าน
เธอล้อมด้วยอะไร
เป็นคำถามที่อยากจะถามกับผู้รับเหมาเหมือนกัน
ตอนเราเห็นราคาเราก็เออมึงเอาอะไรมาล้อมบ้านกูวะเนี่ย
เออแต่ว่าตอนนั้นคือคือเราทำบ้านเราไม่มีความรู้ไงตอนนั้นน่ะ
คือมันคุมรอบสี่ไร่ไงพี่รอบรอบรอบนอกอะใช่ไหม
รอบนอกรอบนอก
มันก็เลยค่อนข้างที่จะกว้างและนี่ฮะคุณปกติคุณแบบในหมู่บ้านจะมีแบบคลับเฮาส์ใช่ไหม
ผมต้องเดินออกไปขี่สกูตเตอร์ไปสักครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึง
ปั่นจักรยานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่ครับบ้านคุณโต๊ะเขามีคลับเฮาส์
ใช่ใช่ใช่ มี
sport club ในบ้านของเขาเอง
ใช่อ่ะไปดูไปดู
มูลค่าเท่าไหร่ฮะ
โอ้หลักสิบจำไม่ได้ละสิบขึ้น
ขนลุก
อ่ะยี่สิบก็ได้แต่จำไม่ได้ประมาณเออจะ
อ่ะยี่สิบก็ได้เอาไปดูสิ
ไปไปดูกันไปดูกัน
บวกลบ
ตรงนี้นะครับก็คือแยกจากโซนบ้านมา
เป็นทางเดินที่เชื่อมตัวบ้านกลับไปที่คลับเฮาส์
เห็นว่าตรงนี้ก็บานด้วยทางเดินตรงนี้
ใช่บานเพราะว่าซินแส
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเพราะซินแส
อาสิงแสมาอีกแล้วบ้านคงรวยๆก็ต้องมีสิงแสประจำตาโกง
ตอนแรกเนี่ยตรงนี้เป็นทางเดินแบบธรรมชาติพื้นอย่างเงี้ยพื้นอย่างเงี้ย
อันนี้คือตอน เป็นสวนง่ายๆ
อ่าเป็นสวนง่ายๆ
ก็เหมือนฝั่งนี้
ทั้งหมดเลยนี่
แค่มีทางเดิน
เหมือนฝั่งนี้เป็นสวน
เป็น
อ่า
เดินไป
สวนหมดเลยอ่า
แล้วซินแสบอกดูอีกทีไม่ได้ว่ะเหมือนปีกมังกรมันขาด
อ้าว
อ๋อ
ปีกมันขาดเขาก็เลยบอกว่าให้ทำตรงนี้เพิ่มให้มันแบบเป็นปีกอีกปีกนึงขึ้นมาใช
พังงาดขึ้นมา
ให้มัน่เชื่อมกับลำตัว
อ่า
ใช
อ่าให้ปีกมันไม่ขาด
่
ครับ
ใช่
อ่า
จากที่ต่อตัวบ้านมาจากตรงนี้นะที่เราเห็นนะประมาณห้าเมตรจนถึงตรงนี้นะมาล้านหนึ่ง
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ถึงนี้เลย
ล้านหนึ่ง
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 เกือบแล้วบวกอีกสอง
สามล้าน
สามล้าน
เนี่ยไปโดนผู้รับเหมาที่ไหนมาเนี่ยต้น
ผมว่ารู้ป่ะ
เจ็บปวดไหมเจ็บปวดนะ
สินแสหัวกับรับเหมา
เอออันนี้อันนี้ก็คิดอยู่
ใช่
ใช่ไหมเขาไม่เปลี่ยนอะไรอีกไหมนอกจากตรงนี้ที่ให้เพิ่มมา
มี
มีตรงไหนอีก
ห้องน้ำคลับเฮาส์อันนี้แรงเลย
อัดอั้นมากนะเขาดูอัดอั้นกับสินแสแล้วก็ผู้รับเหมานะ
ตอนเราสร้างคลับเฮาส์เนี่ยมันมีฟิตเนสมีห้องจัดเลี้ยงเขาห้องน้ำไว้ได้ไหมใกล้ๆก็ไว้ได้พอไว้เสร็จปั๊บซินแสบอกว่าไม่ได้ห้องน้ำไว้หน้าบ้านไม่ได้
ไว้ได้
แต่สร้างไปแล้ว
แต่สร้างไปแล้ว
แล้วตอนแรกใครบอกให้สร้าง
ซินแส
อ้าว
อ้าวยังไง
ซินแส วาย ทู เค มาเนี่ย
เออแล้วก็คุยกับแม่มาห้องน้ำไว้หน้าบ้านไม่ได้ทำไงดีซินแสบอกให้ไปอยู่มุมนู้นหลังบ้าน
ก็ต้องทำ
ต้องก่อขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวค่อยไปดูห้องน้ำนู้นเรามาดูคลับเฮาส์ก่อนแต่ทางเดินตรงนี้ที่บานน่ะสามล้านนะล้าน
สามล้าน ช่วงคลับเฮาส์เนี่ยมันแพงเพราะแบบเฟอร์ตกแต่งข้างในห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แพงสระว่ายน้ำแบบค่าดูแลจริงๆสระว่ายน้ำมันแบบยุ่งยากอะไม่น่ามีเลย
ไม่ได้ค่อยได้เล่นเลยเหรอ
โอ้ห้าปีสองรอบ
ตั้งแต่สร้างบ้านเสร็จสองรอบ
สองรอบก็คือปีแรกที่อยู่นั้นหลังจากนั้นก็คือแบบไม่ได้ใช้เลย
โทษนะคุณโต๊ะหนึ่งบริเวณนี้ทั้งหมดที่ต่อเติมคลับเฮาส์รวมสระว่ายน้ำประมาณเท่าไหร่ได้
สิบสิบกว่าสิบกว่ายี่สิบ
กว่ายี่สิบ
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบ
ยี่สิบล้านนี่ได้บ้านผมไว้เผือกแล้วนะ
ใช่
แล้วเกินด้วยอีกครึ่งหลัง
เกินมีตกแต่งได้ด้วย
เออ
แต่ถ้าปวดขี้ปวดเยี่ยว
ครับ
ต้องเดินไปตรงนู้น
เอาแถวนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีก็ที่สินแสบอก
ไม่มีเพราะว่าย้ายแล้วซินแสบอก
ไปดูไหม
เอ้ยไป
ไปดูไหม
ที่บอกซินแสย้ายนะ
ปลูกไว้เท่าไหร่ตรงนู้นห้องน้ำ
โอ้โหประมาณแบบห้าล้าน
ห้องน้ำห้าล้านน้ำเหี้ยเลยห้าล้าน
ใช่
ห้องน้ำอะไรกูจะขี้ให้มันลอยมาจนตัวกูลอยเลยไป
ใช่ไปดูดิ
ไปดูกันไป
โอ้ยโต๊ดขาปวดเยี่ยวอ่ะ
เป็นสาวซะแล้ว
เป็นเออเหมือนแบบเป็นแบบว่าสาวเซ็กซี่มาปาร์ตี้ไง
เออ
ให้เยี่ยวด้วยข้างต้นไม้ไป
ตัวเอง โอ้ยเหี้ยเดินมาครึ่งวัน
นะกับตำนานอนาคอนด้านะตอนนี้กูหมดไปชั่วโมงกว่าแล้วครับ
กูเพิ่งถึงห้องน้ำเนี่ย
<laughs> ใกล้เหมือนกันนะเท่าไหร่
ห้าล้าน
ห้าล้านเนี่ยนะ
ไปดูไหมห้องห้องเยี่ยวห้าล้านไป
ไปดูหน่อยสิคุณโต๊ะเนอพาไปดูหน่อย
แล้วเนี่ยตัวนี้ข้างนอกก็มีที่อาบน้ำแบบเวลาคนว่ายน้ำแล้วมาอาบ
เดินมาอาบถึงนี่
เดินมาอาบ
พออาบเสร็จเดินกลับก็เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเหมือนเดิม
ก็แห้งละเหงื่อแตก
เหงื่อแตกเหมือนเดิมก็กลับมาอาบใหม่
โอ้
ได้ใช้งานจริงป่ะเอาถามจริงมีใครเดินมาใช้ไหมห้องเนี้ย
แขกแขกมาจากตรงนู้นเพราะว่าถ้าแขกเยอะเราไม่ให้เข้าบ้าน
อ๋อยังไงก็ต้องเดิน
อ๋อเออ
ต้องเดิน
เฮียสี่ห้าทุ่มมันนัดกันต้องเจ็ดแปดคนอะมาทีนึงอะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนข้างในแต่งแบบสไตล์สไตล์ดูเป็นเหมือนโรงแรมเลยนะ
หรูหรานะ
มี ห้องอาบน้ำห้องส้วมอะไรอย่างเงี้ยแบ่งแบ่งให้หมด
โหพี่แล้วห้องน้ำส้วมเป็นแบบไฟฟ้าส้วมคือต้องมีสัก สามสี่ แสนได้ไหม
ใช่ส้วมไฟฟ้าหมดเลยแล้วตอนนั้นพอมันสร้างสร้างแรกๆใช่ป่ะไฟฟ้ามันยังไม่ค่อยมาแล้วก็แบบเป็นแบบรุ่นแรกๆของไฟฟ้ามาก็แพง
ติดแอร์ด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่ผมว่าห้าล้านนี่มันก็ถือว่าแบบ
อะไรอะไรโอ้ย
คุ้มค่านะ คือมันก็ดูแบบ ก็คุ้มค่านะผมว่าเฮ้ยแต่ห้องน้ำดูดีเลยห้องน้ำเหมือนแบบ
อันนี้อันนี้ห้องผู้หญิงเนี่ยมีติดป้าย
เป็นผู้ชาย
ก็เหมือนกันแต่ว่าแค่
เฮ้ยโถเยี่ยวสวยว่ะ
แค่มีโถ
โถสี่เออดูแบบ
อ้าวโฮเลอร์เยอรมัน
โคเลอร์
อุ้ยแล้วนี่ยังมีดอกไม้นี่ดอกไม้เป็นดอกไม้ปลอม
เป็นดอกไม้ปลอมที่แบบเวลาเราแต่งเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนหมดอย่างเงี้ย
เอาเปลี่ยนด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปดูในบ้านมีเยอะเลย
ดอกไม้ปลอมนี่แพงนะพี่
แพงมากปกติคนใช้ดอกไม้ปลอมอาจใช้ยาวๆ
ใช้ยาว
เปลี่ยนทุกๆเท่าไหร่
เปลี่ยนปีละสองรอบ
ค่าดอกไม้ปลอมปีหนึ่งราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อปีหนึ่งเนี่ยมันหลักล้านหลักล้าน
เฉพาะเปลี่ยนดอกไม้
หลักล้าน
เฉพาะเปลี่ยน
แต่ถ้าเกิดทั้งหมดดอกไม้ปลอมทั้งหมดที่อยู่ในบ้านด้วยอยู่ในห้องแขกด้วยเท่าไหร่ฮะ
น่าจะเป็นสิบนะคิดว่า
สิบล้านกับดอกไม้ปลอมครับ
นี่แค่ปีกมังกรกูอยากจะขี้สักสักแมตช์หนึ่งแล้วกลับบ้านเลยอ่ะ
นี่ได้หนึ่งเทปแล้วนะ
ไปไปไปดูไปดูตัวมังกรไหมหรือจะดู
chandelier อีกอะไรอีก เออ ไม่เอาไม่เอาดูในตัวมังกรเลย
มังกรก่อนเลยเลย เออตัวเลยอ่ะไปไป
เข้าท้องมังกรเลยครับไปครับ
ไปไปไป เชิญครับเข้าสู่บริเวณลำตัวของมังกรนะครับ
โหใหญ่โตมากโอ้โห chandelier คุณเราเห็นมาหลายบ้านแล้ว
อ่า
คุณคิดว่าเท่าไหร่
ห้าล้าน
ผมว่ามากกว่านั้นเพราะระดับเขาห้องน้ำห้าล้านแล้วอะอันนี้ต้องยิ่งกว่าสิบล้านไปเท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่ครับ
พี่ฟอยถูกอันเดียวอันนี้อันกลางบ้าน อันนี้เราได้จากยุโรปแต่จำไม่ได้ว่าสเปนหรืออิตาลีคือมันเป็นคริสตัลแท้มันจะมีรูปหงส์ตรงแบบตรงทุกเม็ด
ข้างในถ้าเราดูดีๆใช่ไหม
ใช่มันจะมีรูปหงส์
เฮ้ยเหมือนเคยได้ยินไอ้เรื่องนี้ว่าคริสตัลมองเข้าไปจะเป็นรูปหงส์อ่ะ
แล้วสั่งสั่งทำไงเพราะว่าคือโถงมันใหญ่แล้วทีนี้มันไม่มันไม่มีไซส์ไหนรับอันที่ใหญ่ที่สุดที่ในร้านเขามีที่ไทย
อ่า
ลองมาใส่ไม่ได้
ไม่พอเล็กไป
ไม่พอเรา
มันดูเล็กไป
ใช่เราเดินขึ้นเดินลงดูมันมันไม่รับกับบ้าน
อ่า
อันนี้หกเดือนคือผลิตหกเดือนลองใส่รอบแรกมันครั้งแรกประกอบมันยังไม่ดีเม็ดนั้นน่ะร่วงลงมาพื้นแตก
เป็นไง
อุ้ยแต่งจริงด้วยอ่ะพื้น
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นตีนแตก
ไม่ไม่ใช่จะเท้าจ้ะ
โอ้ตรงนี้ไงนี่ไงรอยเนี่ย
แค่เม็ดมันร่วงเหรอ
เม็ดร่วงลงมาเม็ดหนึ่ง
เม็ดเดียว
เม็ดหนึ่งแตกร้าวเลย
เป๊ะ
แต่เม็ดไม่เป็นไรแต่พื้นแตก
เม็ดไม่เป็นไรเลยเม็ดก็เขาก็เก็บขึ้นไปต่อ
คริสตัลแท้ไง
นี่เรื่องจริงนี่ขนกูรู้จริงปะ
ของดีจริง
ใช่แล้วพื้นแตกเลย
เนี่ย
พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังนะโมนัสสามินี่ของดีจริงๆอะเนี่ย
โอ
ของเขาไม่แต้ก
ยเล่นเหี้ย
ตกใจ
ของเขาไม่แตกอะเนี่ย
แสดงว่าชอบ chandelier มาก
โอ้ chandelier ชอบแม่ชอบ
ถ้าถ้าตีถ้าตีทั้งบ้านนี่น่าจะมีสัก
โอ้อยู่ทุกห้องเลยอะสามสี่สิบน่าจะประมาณเนี้ย
สามสี่สิบ
ล้านเขาพูดเหมือนบาทสามสี่สิบล้านสำหรับ chandelier อย่างเดียว
เพราะมันอยู่ทุกห้องไงมันอยู่ทุกห้องแล้วแบบแต่ละห้องอย่างเงี้ยเออเราก็สั่งทำพิเศษหลายห้อง
คือบ้านนี้สไตล์ไหนคุณโต๊ะหนึ่ง
หลุยๆฝรั่งเศสยุโรปอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ยุโรปนะอ่าอ่าอ่า
ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรก็คือเป็นสไตล์แบบคุณแม่ชอบ
อ่ะเฟอร์นิเจอร์อ่ะคุณคุณว่าเฟอร์นิเจอร์นี่ราคาเป็นไงคือเราเห็น
อ่ะเฟอร์นิเจอร์อ่ะ สบายไหมสบายไหม
ก็เหมือนไปนั่งรอแบบทำหน้า
คุณณัฐพงศ์อ่ะรออีกแปดคิวค่ะ
ครับ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงคิวไอ้ตัวนี้สั่งทำเป็นเซ็ตมาเหมือนกัน
ยังไม่
สั่งทำเหมือนกัน
มาจากยุโรปเลยเหรอ
ใช่จากยุโรปอิตาลีมั้งไอ้เซตเนี้ยชุดนี้ถ้าอยู่ตรงโถงเนี่ยชุดนี้ได้ประมาณแบบสองล้าน
เราเราไม่เอาแบบว่า
ฮะ
แค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่รวมโต๊ะนะไม่รวมโต๊ะ
ตกตกตัวละสามแสน
ฟังก์ชันคือนั่งเฉยๆ
พิงก็ไม่ได้ไง
จะพิงได้ไงพิงก็อย่างเงี้ย
นอนก็ไม่ได้นะ
เออนอนก็ไม่ได้นี่ไงนอน
เออระวังระวัง
นอนก็หงายหลังนะ
เออ
เออคุณเนี่ยเป็นสายลึกด้านพรม
สายตื้นเลยเพราะว่า
อ้าวเหรอ
คือเผลอไปดูครั้งเดียวหลังจากนั้นกูรีบว่ายขึ้นน้ำตื้นเลย
เออ ไม่ไหวลึก
เพราะมันเป็นล้านเลยไง
ผมอย่างนี้เป็นล้านตะวันออกกลางอย่างนี้
อันเนี้ยเอออิหร่านผมส่วนมากจะอิหร่านให้ทายผืนนี้
ถ้าผืนนั้นของผมเจอประมาณเก้าแสนหรือล้านห้าแต่ผืนนี้ก็
สองล้าน
เอออันนี้ประมาณสองล้าน ใช่แต่อันนี้อันนี้คือสองล้านผืนผืนใหญ่อย่างเงี้ยคิดว่าถูกนะ
ใช่
ผืนใหญ่ประมาณนี้ตรงกลางบ้านเพราะคนมันเดินเยอะ
ผมใช้เยอะอ่ะมันเป็นมันเป็นพระเอกอ่ะเอาง่ายๆอ่า
คนมันใช้เยอะ อ่ะมันเป็นไม่คนมันใช้เยอะก็เดินเยอะเท่านี้พอ
ผืนที่ลองเปียโนนั้นเท่าไหร่
ผืนนี้ก็ประมาณแบบล้านนิดนึง
นี่ไงนี่ไงราคาเท่าที่พี่ดู
ที่กูเดินไปเจอที่สุขุมวิทอ่ะใช่
ล้านนิดนึงเนี่ย เอางี้บ้านหลังนี้อยู่กี่คน
สี่ปกติเข้าบ้านมาใช่ไหมนั่งตรงนี้แป๊บนึงถ้ากินข้าวก็ไปกินข้าวแล้วถ้าหากันก็ตะโกน
ตะโกนเอา
จริงไหม
ตะโกนเอา
ตอนตอนตอน
อย่างนี้เลย feel นี้เลย
เหมือนบ้านคนแบบชาวบ้านอ่ะเออ
เรามาแบบไทยแท้
เออ
ไทยแท้เลยตะโกนเรียกแม่บ้าน
อันนี้รับแขกเหมือนกันไหม
ตรงนี้ก็รับแขกใช้บ่อยกว่าห้องอื่นๆแล้วกัน
อ่ะอันนี้เหรอ
มานั่งแบบเล่นกงเล่นเกมดูทีวีกัน
มันติดกับไอ้สวนด้วยไงแล้วก็นั่งแบบสบายตา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชาวลอฟสกี้
ชอบพี่
ใช่ป่ะ
ขยะ
ใช่
ฮะ
มีถังขยะถังขยะอุ้ยใครทิ้ง
อืมทีมงานนี่แหละครับปกติใช้ป่ะ
เอาเหรอปกติไม่ได้ให้ทิ้ง
อ้าว
ตั้งโชว์
เอาแล้ว
เอาแล้วมึงรีบเอาออกมาเลย
ไอ้ไอ้ปอยเอามือหยิบออกมา
แต่ค่อยให้แม่บ้านมาค่อยให้แม่บ้านมาเก็บ
อันนึงเหรอ
สองหมื่นห้า
บ้าสองหมื่นห้าพี่
ถังขยะสองหมื่นห้าก็หนักแล้วนะ
ผมว่าต้องมีระดับเขาห้องน้ำห้าล้านแล้วล้านหนึ่ง
บ้า ไอ้นี่ก็ตีมั่ว
เอาแสนหนึ่ง
ไอ้ประมาณพี่เผือกคือสองหมื่นห้า
เป็นยังไงล่ะอุ้ยเหี้ยลื่นโอ้ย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 กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ
ตะคิวตะคิวตะคิว
โอ้ยโอ้ย
ตะคิวตะคิวตะคิว
เอา อายุอายุ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าประมาณสองหมื่นห้า
เนี่ยเนี่ยถังขยะใครมันจะไป
แค่นี้นะแล้วมีกี่ถังคะในบ้าน
มีสองถังห้องอาหารห้องถังหนึ่ง
ห้องอาหารให้ทิ้งไหม
ไม่ตั้งโชว์เหมือนกัน
ก็คือสองถังก็แสนหนึ่งไม่ใช่แค่ถังขยะนะผมแอบเห็นเมื่อกี้ที่ใส่ทิชชู่ด้วยมีใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันมาเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ย
มาเป็นเซตกันนี่นี่นี่
โอ้แต่ที่ใส่ทิชชู่จะไม่ได้เท่าไหร่มันแบบซื้อรวมๆเมาๆ
แล้วนี้ให้ใช้ไหม
อันนี้ใช้ได้ดึงทิชชู่นี้เลยดึง
ใช้ได้ด้วย ใครเป็นคนจัดครัวหรือว่าเป็นคนเลือกว่าครัวต้องเป็นแบบนี้คุณโต๊ด
ในบ้านเนี่ยช่วยๆกันว่าเอออยากได้ครัวสีไหนอะไรยังไงแบบทำอะไรมีเตาอบมีตู้มีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครัวเนี้ยปกติจะไม่ได้ให้ใครทำนอกจากเราทำเอง
ครัวฝรั่งไงแม่บ้านเขาจะใช้ครัวไทยใช่ไห่มหรูหรา
ใช
ผมว่ามันเป็น built-in ที่สวยนะถ้ามันรับ
ใช่มันเป็น built-in เลยอ่ะ
รับกลับบ้านพอดีคือคุณคิดดูบ้านไหนเขาไม่ค่อยใช้หินอ่อนในครัวนะวางแกงวางอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยใช้ เดี๋ยวมันเป็นรอย
เนี่ยคุณเขาใช้นะ
หินอ่อนหมด
เท่าไหร่ครัวกับค่าหินอ่อน
อุ้ยค่าหินอ่อนแพงมากเพราะทั้งบ้านอะเยอะมากไปนั่งเลือกเองทุกแผ่นเลยซื้อเผื่อด้วยเผื่อเผื่อพัง
โอ้โห เหมือนเราเวลาเราซื้อนันยางไงแม่ซื้อให้สองคู่เออ
ซื้อเพื่อเพื่อสองคู่ เผื่อโดนขโมยกับเผื่อขาด
แต่นี่หินอ่อนนะ
ไม่คือแบบถ้ามันไม่ได้ซื้อล็อตเนี้ยล็อตหน้าลายมันอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยซื้อล็อกไว้หน่อยพังแล้วก็ได้เปลี่ยนแต่ก็
อ่าอ่า
ราคาหินอ่อนเท่าไหร่
น่าจะสิบน่าจะสิบ
ห้าสิบ
สิบกว่าอย่างเงี้ยเพราะมันทั้งบ้าน
ไม่แล้วถ้าเกิดคุณมีบ้านของตัวเองคุณจะทำสไตล์นี้ไหมหรือตามใจแม่
ไม่
ไม่เอาละ
อันนี้ตอนนี้แต่เราจะทำ modern เลยเพราะว่าบ้านเนี่ยพื้นที่กว้างแต่ใช้ฟังก์ชันอะไรไม่มีเลย
อ่า สรุปนะห้องห้องครัวทั้งหมดเนี่ยรวม
ตีกลมๆมา
สิบสองล้านต้องมี
อ่าคิดว่าบวกลบนิดนึงมั้ง
บวกลบอ่ะ
บวกลบสิบสองล้าน
เฉพาะเฉพาะห้องครัวซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้ชงอะไรเยอะแยะถามหน่อยว่าชงอะไรเยอะแยะ
มันเริ่มจากว่าเราอยากกินกาแฟเอง
อ่า
ดัดจริตหน่อยก็เป็นแบบเป็นเม็ดแล้วมาบดอะไรก็เครื่องบด
อ่า อ๋อเอาเริ่มจากดัดจริตก่อนอ่าอ่า
อ่าเริ่มจากดัดจริตบด
เฮ้ยแม่งลำบากว่ากว่าจะหาเม็ดกาแฟกว่าจะบดกว่าจะออกมาปุ่มก็เยอะ
เราก็มาตัวนี้อ่าไปแคปซูลง่ายๆหยอดเข้าไป
อ่าเป็นแคปซูลนะ อ่าอ่า อ่า
สักพักหนึ่งเฮ้ยเครื่องนี้มันไม่เก๋เฮ้ยมีตัวนี้แล้วก็เอาเข้ามาก็ไม่ได้ใช้อีก
ไม่ได้ใช้อีก
เดี๋ยวก็ทิ้งป่ะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้ป่ะ ผมชอบดื่มกาแฟมากนะ
อันนี้เอาไปได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปอาจจะต้องไปหาสายหาอะไรเพิ่ม
อ่าไม่มีปลั๊ก
สายอะไรฮะสายสายปลั๊กเหรอ
ไม่มีปะพอหาไม่เจอแล้วตั้งโชว์เลย
ตั้งโชว์
อ๋อไม่มีปลั๊กแล้ว
ใช่
ปลั๊กยังไม่เป็นไร
ใช่ ไม่เป็นไรนะหาซื้อปลั๊กก่อนไหมอ่ะไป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 อะไรต่อ
อ่ะมีปลั๊ก เฮ้ยมีปลั๊กนี่
แหม
เนี่ยปลั๊กเนี่ย
นี่
ไม่รู้ว่ามี
รอเลยรอเลยรอเลย
เอาไปได้นะเนี่ยเอาไปได้ที่เมียเอาไปได้เอาไปได้จริงๆ
เป็นมุกเป็นมุกเหรอ อืมก็ได้
ก็ได้
ขอบคุณนะ
เฮ้ยดีใจแล้วเหรอ
ได้แล้วเว้ย
เคยมีละครมาติดต่อ
เออจะมาถ่าย
ขอมาดูที่แล้วก็เออเออมาดูก็ได้มาดูเสร็จปั๊บเขาบอกว่าใหญ่เกินฐานะพระเอก
ออกบ้านใหญ่ไป
อ๋อพระเอกเดี๋ยวพระเอกรวยไป
บ้านใหญ่ไปก็ผิดอีก
เขาไม่มีติดต่อติดต่อมาเยอะแต่ไม่ได้ให้เช่าเพราะว่าเราอยู่เอง
อืมบ้านจะโทรม
อยู่เองเดี๋ยวบ้านโทรมถ้าให้เช่าเนี่ยก็จะมีคนอย่างเราในขี้ขี้เลอะมั่งอะไรมั่งใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่าช่อนี้เท่าไหร่ช่อนี้เท่าไหร่ก็ต้องล้าน
โอ้ยเก๋ว่ะ ฉันจะเรียนเนี้ย
อันนี้ประมาณแบบสี่ห้าล้านนะเนี่ย
ฮะ
ใช่เพราะแบบเราทำให้มันยาวลงมารับกับบันไดตอนแรกมันเป็นช่อชั้นเดียว
อ๋อแค่ตรงนี้
โอ้โหชั้นเดียวเลยคือแบบ
ใช่แล้วบอกว่า
กิ่งเดียวอ่ะ
กิ่งเดียวแล้วเราก็วัดเลยให้เขาวัดว่ากี่เมตรกี่เมตรเราอยากได้ประมาณไหนวัดนานมากแล้วก็โอเคได้อันนี้มา
ห้าหก
แล้วก็ไล่มามันเข้ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่อ
เจ็ดช่อใช่แล้วมีแบบเนี้ย
เจ็ดช่อต่อกัน
ที่คู่ๆกันตรงบันไดแล้วก็ราวเออแล้วก็บันได
แล้วก็รับจาก จิต อ่ะนี่กูยังไม่ถึงห้องเลยเนี่ย บ้านไกลเป็นกิโลเนี่ยเดินทีนึงเนี่ย
เป็นทางเดินที่กว้างที่สุดแล้วเท่าที่เราเคยไปมาเนี่ย
โยนโบเหรอโยนโบเหรอโยนโบเหรอ
เอาวะ
เออ
อย่างนี้ได้เลยเฮียเหวี่ยงเนี่ย
ไอสเก็ต
แม่งเล่นได้หลายอย่างเลยเฮียเอ้ย
ที่ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ผมรู้สึกว่าใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยไปมานะ
คือเนื้อที่เราเราไม่รู้นะแต่ว่าความรู้สึกนะมันดูกว้างขวางมัน
สี่ไร่ มันกว้าง
มัน
แบบ
มันใหญ่
กว้างมันกว้างตัวนี้ไม่ได้ใช้แต่ก่อนเนี่ยตัวนี้นี่เป็นโอ้โหจัดสวยเลยตรงนี้เป็นโซฟานั่งตู้เย็นจริงๆจะอยู่ในตู้นั้น
กว้าง ตู้เย็นอยู่ในตู้ไม้นี่ใน built-in นี่
อยู่ในตู้ไม้ใช่แต่ว่าเราเราลืมว่ามีตู้เย็นเพราะว่ามันปิดอยู่
ไอ้ปอยอันนี้ดีว่ะนี่ตู้เย็นจะอยู่ในนี้
อ้าว
แล้วลืมว่ามีตู้เย็นอยู่ในนี้
แล้วลืมว่ามีตู้เย็น
ก็ไม่ได้ใช้
เราก็เลยเอาออกมาไว้ตรงนี้แล้วก็ให้มันเห็นแต่ว่าไม่มีปลั๊กเราก็เลยไม่เสียบ
ให้มันเห็น ใช้ไหม
อันนี้ อันนี้ยังใหม่เลยนะ
เดี๋ยวมึงจะเอากระบะขน
อันนี้มีรถมีรถกระบะมาแล้วเนี่ยวันนี้
เออเรียกลาลามูฟวอลเปเปอร์เท่าไหร่เป็นล้านแน่นอน
โอ้ยวอลเปเปอร์แพงเพราะว่าถ้าเอาแฟลชส่องอะมันมีมันมีแบบ glitter
มันมีมันถ้าอย่างเงี้ย
ใช่อย่างเงี้ย
โอ้โห
แพงนะตารางเมตรละน่าจะ
ตารางเมตรละเท่าไหร่อ่ะหลายพัน
เป็นเป็นพันอะ
ใช่ใช่แพงแต่จำไม่ได้อันนี้มันหลายแบบเยอะมากแพงมากเป็นล้านเลยมันมีรอบนึงตอนเราซื้อตรงนี้มาแล้วมันมีฝนตกหนักน้ำมันรั่วซึม
พันชัวร์
อุ้ย
วอลเปเปอร์โอ้โหแล้วมันต้องรื้อแบบรื้อใหม่หมดเลยแบบไอโซนข้างล่างอ่ะโอ้บ้านอันนั้นแบบเกือบล้านเหมือนกันเพราะมันต้องรื้อทั้ง
ครับ
แค่ซ่อมนะแค่ซ่อมใช่ไหม
แผงใช่
แค่จุดจุดนั้นที่น้ำรั่วนะ
แค่จุดเดียวล้านหนึ่ง
จุดเดียวที่น้ำรั่วมันต้องรื้อหมดเลยไง
ล้านเออเออเออบ้าละวอลเปเปอร์ห้าสิบล้านจริงเหรอครับ
เวอร์
นี่เวอร์นี่ว่า
เวอร์
ให้เลขมั่วซั่ว
บ้าวอลเปเปอร์เลยห้าสิบล้าน
นี่อันนี้ห้องห้องพระนี่ก็จะมีดอกไม้ดอกไม้แห้ง
โอ้ห้องพระแบบสวยมากอ๋อนี่ไงนี่ไงที่เขาใส่นี่ไว้
มันไม่ได้ใช้อะเนาะคุณแม่ก็
ใช่ก็ก็ม้วนม้วนเก็บไว้ผืนนี้แพงจากดูไบนี่ดูไบอันนี้ห้าหกล้านได้เลยอ่ะ
โอ้
ใช่
นี่นะดูลายนะมีช้างกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่ใช่
เฮ้ยจริงว่ะเฮียแม่งจริงว่ะแม่งช้างขี่จริงว่ะ
จริงครับพูดเป็นเล่นนะ
พูดนะห้องพระโทษใช่
เห็นว่า
แล้วมีช้างนะกำลังเยกันอยู่ตรงนี้นะ
ดีขึ้นเยอะเชียวแหละ
ต่อตัวใช้คำว่าต่อตัว
ใช่แล้วก็แบบก็ไล่มาตรงนี้ผมตรงนี้ก็คือที่เก็บก็คือสองล้านขึ้นหมด
แต่มันเป็นความชอบส่วนตัว
มันเป็นความชอบแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็เป็นสมบัติเหมือนเดิม
แล้ว เนาะคนที่เขาเล่นเขาก็รู้
เพราะผมแบบมูลค่ามันไม่ลด
มูลค่าไม่ลด
ยิ่งแก่ยิ่งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบยิ่งหายากๆมันก็เพิ่ม
ใช่ไหม
โอ้โหบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเคยไปมานะครับในเคหสถานบานปลายมันใหญ่จริงแต่ว่ามันไม่ได้ฟังก์ชันไหมโต๊ด
ไม่ค่อยฟังก์ชันเหมือนเน้นแบบเน้นกว้างเน้นอยู่อ่ะเน้นอยู่คุณแม่อยากได้แบบนี้คือผู้ใหญ่อ่ะเนาะก็จะเขาไม่ได้เน้นฟังก์ชัน
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าอนาคตที่บอกจะทำบ้านของตัวเองอะไรที่จะไม่เอาไว้บ้าง
หนึ่งนะโซฟานี่ไม่เอาแม่งไม่สบายเลย
จากง่วงๆเนี่ยพอพิงปุ๊บตาสว่างเลยนะ
เขาไม่แต่พิงแล้วหลับอันนี้พิงแล้วตื่นเหรอ
พิงแล้วมันตื่นประสบการณ์ครั้งนี้จะทำให้เราไม่บานปลายไหมกับหลังหน้า
เราต้องดูแลซินแสกับผู้รับเหมาอะ เราต้องตรวจสอบอันนี้ต้องตรวจสอบ
ตรวจสอบนะ
คือผู้รับเหมาบางทีเขาแบบเหมามาแบบว่าทั้งบ้านแบบรวมๆแล้วทีนี้เรารู้แล้วเราแยกแม่งให้หมดเลย
ห้องนอนกูเท่าไหร่โต๊ะมึงเท่าไหร่โต๊ะอย่ามารวมอย่ามารวม
พอรวมๆแล้วแม่งงงไง
ต้องแจงให้เราเห็น
ต้องแจงต้องแจงแล้วตอนนั้นเราแบบไม่มีความรู้
จริงๆนะบางคนเห็นโค้ดราคามาเห็นกลมๆมันไม่ได้ไปดู
เออ
detail ผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกแต่ละแต่ละแบบอันว่ามันกี่บาท
เออ
แต่ถือว่าเราก็ได้บทเรียนแล้วแหละเนาะได้
ได้บทเรียนได้
ใช่ได้บท
บทเรียนแหละ
บทเรียน
เรียนแล้วเราก็คงเคี่ยวขึ้น
ผมที่สลวยสวยเก๋ที่คุณแม่ได้สร้างมามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี้ยมันมันไม่ไร้ค่าเลยมันเกิดเป็นบ้านหลังนี้ที่มีความอบอุ่นแล้วก็ได้อยู่กันพ่อแม่ลูก
ใช่ใช่
เออ
แล้ววันนี้ผมก็มีเพลงของที่ผมอยากจะแต่งมาให้ Go Hair คือแบรนด์ระดับพรีเมียม Go Hair Go Hair Go Hair ตลอดไป เส้นผมสวยถ้าสลวยต้องใส่ Go Hair ปิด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 
ปิดแล้ววันนี้ครับเคหสถานบานปลายก็ต้องขอบคุณคุณโต้นหนึ่ง
เย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณค้รับ
Go Hair Go Hair อยากผมสวยต้องใช้ Go Hair
เออ
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหน อย่าลืมครับ ผมสวยจริงเลือก Go Hair รับรองว่าผมสวยปังแน่นอนครับ แค่ใช้ทั้ง สอง ขวด ครีมนวดผม Go Hair Extra Milk ใช้แล้วผมนุ่มสลวย รู้สึกว่าผมเนี่ยไม่แห้งเสียครับ และ Go Hair Silky Seaweed Nutrient ครับชโลมผมก่อนทำเคมีก่อนทำความร้อนก่อนใดต่างๆ ปกป้องผมสวยที่คุณรักกันนะครับ และที่สำคัญระวังในพวกลอกเลียนแบบ สามารถหาซื้อกันได้แล้วนะครับ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า ไลน์ แอดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบนหน้าจอให้ครับ <laughs> ไม่ต้องกลัว ของจริงเรื่องเส้นผมต้อง Go Hair Original ครับ
Baby Grand เปียโน
อันนี้คือวางสวยเหรอ ไม่ได้เล่นเหรอ
ได้เล่นไหมคุณพ่อเล่นนี่ได้ข่าว
คุณพ่อคุณพ่อจิ้มจิ้ม
Go ahead, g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 o ahead มันคือแบรนด์ที่ทำให้ผมสลวย Go ahead, hello and then go ahead.
ไม่ได้ช็อตหลังนี่แย่เลยนะเนี่ย
Go ahead
เฮ้ยกดไลค์ กด subscribe
อ๋ออย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe ในช่อง One Playground ของเราด้วยครับ
แล้วก็ถ้าอยากดูหลังอื่นๆ ตอนอื่นๆ นี่ครับ คลิกเลือกได้เลยครับ
Go ahead อุ้ยอุ้ยขยับเลยครับถ้าผมผม
โอ้โห มึงลาพันเซลหรืออะไรวะเนี่ย
พลอยพลอยเชอร์มานไง
อ๋อ
พรีเซนเตอร์